แผนที่อยู่ในตัว
เออ
ไปยังไงไปทางไหนอ่ะ
ขึ้นทางด่วนเลย
ทางด่วน
ขึ้นทางด่วนนี่แหละเห็นไหม
เออไวดี
มันมีเส้นอยู่ขึ้นทางด่วนอุดรรัตยา
ทางด่วน อ่ะ
วิ่งลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆจะผ่านเขาช่องแคบ
ลงมา โอ้โหทางด่วนผ่านเขาช่องแคบ
เขามันบีบ
มันบีบแล้วเป็นไง
อีตรงนี้ทางมันปิดเพราะปีใหม่
เอาแล้วไปไงอ่ะ
รถมันเยอะต้องวนเขา
วนเขา
อ้อมเขามาอ้อมอย่าวนนานนะเดี๋ยวเพลิน
เฮ้ยเอาแค่รอบเดียวพอ
วนมารอบหนึ่ง
อ่ะ
ลงมาเรื่อยๆจะเจอวังสะพุง
ลงมาเรื่อยๆวังสะพุง
วังสะพุงนี่อย่าขับแรงนะรถ
ทำไมอ่ะ
มันมีหลุมแหนมหลุมมันลึก
ไม่ได้เดี๋ยวล้อดุ้ง
เดี๋ยวล้อแม่รู้ดีเดี๋ยวล้อดุ้ง
เดี๋ยวล้อดุ้งต้องขับเบาๆเออ
เดี๋ยวล้อมันดุ้ง ค่อยๆขับ
เลยสะพุงไปแล้วไปเลย
ทีนี้เราลงมาเราจะเจอลานกว้างแล้ว
โอ้ยลานกว้าง
ลานกว้าง
เขาเรียกอะไรวะ
เขาเรียกเห็ดมอยตะเกะ เห็ดมันจะหน้าเนี่ยเห็ดมันขึ้นหญ้ามันจะเขียวชอุ่ม
หน้าไปเที่ยวหน้าไปเที่ยว นะ
ไอเบล
อ่ะ
ไอ้น้องเฮนบอกว่ามึงอย่าเว้นให้ผัวเขาพูดนะ
ไอ้กูไม่ได้เว้นเขาพูดเองนะ ลงถึง เห็ดอะไรนะเห็ด
ตะเกะมอยตะเกะอะไรพวกมึงเนี่ย
ไอ้ขยันทักจังเลย
แล้วมันถึงหรือยังถึงหรือยัง
ผ่านมอยตะเกะมาที่นี่เราจะลงอุโมงค์แล้ว
ไปอุโมงค์เลย
เราเข้าไปในอุโมงค์เลย
อุโมงค์แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะ
อุโมงค์มันจะมืดหน่อยต้องมีไฟส่วนตัว
เฮ้ยรถมันมีไฟอยู่แล้ว
นั่นแหละเขาเรียกอุโมงค์พอลงมาปุ๊บมันจะไปโผล่นครถ้ำ
แล้วนครถ้ำอยู่ใกล้เมืองกษัตริย์พม่าทิตย์หรือยัง
อยู่ใกล้ๆกัน
ติดกันเลย
ไปบ่อยไม่ใช่เหรอเรานครถ้ำไปเข้าบ่อยมันน่าเที่ยว
กูขับรถผ่านเฉย
โอ้ย
เออ
แจ๋วแจ๋ว
แต่อุโมงค์เนี่ยมึงมุดทุกวันเลย
ก็
เมืองลับเลย
อ้าวไปพูด
ถ้าอย่างนั้น มึงจงรับหน้าที่ไปรับนาง
ไปค่ะ
ไปนำสาร